สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ คุณนาย คุณนายบ่ห่างพอเลยค่ะ ฝนตกย่าน ย่านแห้ง น่ะไปนอนน้ำท้องไป ย่านแห้งค่ะ คุณนาย เสียงฟ้าห้อง เสียงฝนตก ฮะ ไปทางไหน นี่คนนี้บ่มีย่านนี่นอนเตียงอย่างเดียว คนนี้ย่าน ย่านฟ้าห้อง เสียงฟ้าห้อง เสียงตะโพกนี่คุณนายย่านแห้ง บ่ไปไสแล้วค่ะ วนอยู่นี่ล่ะ ย่านพ่อหาย มื้อนี้ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องดีใจอยู่ ฝนแห้ง ทอง นอนลงนอนลง ตัง นอนลงเร็ว ไปทางใด นอนลงว่ะ ย่านค่ะ ย่านแห้ง นี่คนบ่ย่าน นอนสบายใจเฉิบ คนนี้ย่าน <laughs> ย่านแห้ง ยืนเฝ้าพอ ไปตัดขนมาใหม่ ไปใส่อ่ะนอนนี่ล่ะนอนลงนอนลง เออ คุณคุณชายทอง โอ้ก็โชคดีอยู่พี่น้อง ฝนมา หญ้าก็สิได้ ซุ่มขึ้นน้อยหนึง
ปลาที่หาว
หืม ปลาสิเฮา โอ้ยไปบ้านเหเถอะพ่ะ
เอาหม้อกัน
หืม
หาหม้อกัน
มองเป็นหยังมองบ่ได้เก็บขยะออก บ่ได้ไล่
ปลากระหาวคนกระหาว
ตัดผมใหม่
ร่างหาวคือกัน
หืม สร้างกระหาวถือฝนใหม่ กิดกาดกิดกาด
ว้า
เสียงแม่ฟ้าใสห้อง
กลางเดือน
ยานคุณนายยานแห้ง เจ้าตกแล้วฝน ฝุ่น
ทุกหน่อยเถอะ
คือบ่ตกอีก
รดน้ำอยู่บนถล่ม
บ่ลมแห้งเนาะลมก็บ่ปานใด นี่คุณชายทอง คุณชายหมูอ้วน นอนเฝ้าพอ ให้กำลังใจมันบ่ ปาดปลาคือตึกมองคือตึกกิน ปลาเน่าใส่หม้อง
เอ้ย นี่ดอกทำไม
นี่แต่ไม่ติ ว่าแต่ปลาเน่าใส่หม้อง
ข้าว
นั่นนั่น
ครับ
เล่าตากผ้ากันนี้ฝนคือกันพี่น้อง <laughs> เล่าตากผ้ากับมาน้ำคือกันยานฝนเปียก พระเอก เจ้าคือนอนสูงแท้ฮะ อย่านักเลงอย่านักเลงทอง เอ้ยไปเด้อฝนเด้อตัง <laughs> มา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 ย่านย่าน นั่น
อ่ะหายแล้ว
ย่านบ่ ฮะ
หายแล้ว
ไปหมดล่ะ ฝนเอียนแล้ว
เอาพ่อได้ซุ่มอยู่หรอก
พ่อบ่ไงแห้งเนาะ ไงโพดไงเกิน
พ่อ ล่างสังกะสีอยู่ ที่สดชื่นอยู่มื้อเช้า
อืม นอนแล้วได้ที่แล้วเศร้ายานละ
สดก็ล่ะ
เศร้าห้องแล้ว ห้องฝ่าห้อง ลบน้ำข้นอยู่ ยานแห้ง โอ้ก็เข้าห้องน้ำแห้งทางกะสีอยู่ต่ำโอ้ย ตกยางแห้ง <laughs> เสียงฝน
แห้งเกิดเลย
ตกแห้งอยู่ สมอากาศร้อนเนาะ
อืม
ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนอีหลีพี่น้องมื้อนี้ ร้อนแบบ บ่มีหม้องสิอยู่ ฝนก็มาแล้ว
กินง่ายบ่
จัก ก็แม่ๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ